สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะ นี่เราก็มาอัปเดตหน้างานครับ หน้างานบ้านเฮ็ดพึ่งน้องกำครับตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลยครับ ตัวนี้ก็วันนี้ก็เริ่มจาก เป็นงานขุดทอยดินก่อนครับ ขุดทอยดินเพื่อที่ทำ โคกพื้นที่อยู่อาศัยครับตรงนี้ แล้วก็เป็นแปลงปลูกผักสวนครัวเล็กๆ ปริมาณเนื้อที่ในการถมก็ประมาณ2งานนะครับ งานแรกจะสูงอยู่ประมาณ1เมตร50เซนครับ ส่วนงานที่2ก็จะต่ำระดับลงมาเหลืออยู่1เมตรพอดี งานวิ่งทอยก็ใช้รถวิ่ง3คันครับ ฮิโนนายักษ์2คัน อีก1คันก็เป็นพระเอกของงานครับจะล็อก ฝั่งนู้นก็เป็นงานขุดบ่อครับเป็นงานรีโนเวทบ่อเก่า เนิบๆสบายๆครับ ไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากมาย วิ่งง่ายๆทางไม่หนืดไม่ลมครับ อยากพาไปดูบ่อครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการ ขุดร่องสวนนะครับซอยร่องสวน พื้นที่ตรงกลาง ด้านข้างก็ ทำเป็นคันล้อมหมดเลยครับ ก็ทอย3คันก็จะได้จอดรออยู่นะครับ เนื่องจากเราต้องได้แต่งขอบบ่อไปด้วยครับ จอล็อกเหมาะจริงๆครับสำหรับงานแบบนี้ สบายกว่าเพื่อนครับ ใส่ได้เยอะกว่าเพื่อน เดี๋ยวรอเก็บงบเกาะโบครับ โอ้ ดินนี่เป็นดินเหนียวทั้งหมดเลยนะครับนี่ แห้งมาแบบนี้นี่แข็งโป๊กครับ เป็นรีโนเวทบ่อเก่านะครับ ขุดสระไม้เชื่อมสระเก่า นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อเก่าครับ แล้วก็ขุดโค้งมา ตามรูปแบบของ แนวเขตแดนครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อเก่าเลยครับ บ่อที่เราขุดเชื่อมก็จะเป็นขุดเป็นบ่อ2ชั้นครับ ลึกอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ5เมตร ชั้นแรกลึกอยู่ประมาณ1.50 เมตรครับ ตรงนี้น้ำดีมากครับ เจาะลงไปจะเป็นเขาเรียกแถวนี้ก็เรียกทรายมูลครับ เจอน้ำเลยครับ ขุดไม่ทัน ถ้าพรุ่งนี้มานี่น้ำเต็มเลยนะครับเนี่ย ต้องได้ดูดออกครับ ดินนี่เป็นดินดีนะครับนี่ดินเหนียวนี่แน่น ขุดไม่พังครับ อยู่รูปไหนก็รูปนั้นไปเลย ก็ ขุดโดย อาจารย์โอเล่ครับ หรือว่าป้าป๋าของเรา ทำการแสดงครับโชว์ฝีมือ ฝีมือก็ถือว่าไม่ได้เป็นสองรองใครครับในเขตนี้ เบอร์ต้นๆ ช่วงนี้รถเยอะครับ ถ้าเกิดฝีมือไม่ดีก็อยู่ยากครับ งานน้อย จะได้งานไม่ได้งานอยู่กับคนขับ 50% เลยนะครับเนี่ย แต่เราก็โชคดีครับ ที่เรามีระดับอาจารย์มาอยู่ด้วย ลูกค้าแถวนี้ก็เริ่มในการขุดบ่อก็เริ่ม fix แล้วครับ fix เรื่องบุ้งกี อยากจะได้เป็นบุ้งกี slope ครับบุ้งกีปีกของเรา ไม่อยากได้เป็นบุ้งกีฟันละ โอ้แดดแรงมากครับเพื่อนๆแสบเลยครับ โทรศัพท์นี่ร้อนจีเลยครับ แต่ตรงนี้ก็จะเสริมคันให้ใหม่ครับ น้ำนี่สุดยอดมากครับ ทำการเกษตรทั้งปีครับ ดูดไม่มีหมดครับใช้ไม่มีหมด ถ้าตอนขุดแล้วน้ำ วิ่งออกแบบทั่วบ่อตามตูดอย่างนี้นี่โอ้โห ใช้ยาวๆครับ พื้นที่นาก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับตรงนี้เราก็จะตัดคางหมูออกเลย ทำบ่อก็ตามรูปนาครับ ก็อาจจะย้อนแสงไปสักหน่อยนะ คิวงานช่วงนี้ก็ยังพอมีครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 0611234230 ครับ อ้าว ลื่นครับลื่น เพราะว่าตักตรงนี้ก็มีผสมน้ำขึ้นมาด้วยครับ เพราะว่าน้ำแรงมากครับ คิวจะล็อกมาแล้ว ล็อก never die หรือล็อกไม่มีวันตายนั่นเอง ตอนนี้กำลังหางบเกาะโบครับ เกาะโบทำบังฝุ่น งบน้อยต้องทยอยทำครับช่วงนี้งานหน้างานก็เร่งครับ มัวแต่จอดทำก็ไม่น่าจะไหวนะ ช่วงไหนทำงานทำเงินได้ก็ต้องเร่งครับ นี่เยอะเลอะเทอะไม่ได้ แต่งขอบไปแล้วครับ บุ้งกี๋ใช้บุ้งกี๋ตัวนี้ก็ดีครับ เวลารถเราจอด อยู่ท่าไหนก็เวลาเล่นบุ้งกี๋จะเล่นได้ง่ายครับ เล่นได้หลายท่า ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นครับ ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ